ตักอยู่บ้านโลกนี้ไม่มีใครรักอยู่เท่าไอหรอก เคยหลอกไปกี่ครั้งแล้วยังไม่จำคิดว่าอยู่ข้างนอกผู้หญิงดีๆมันเยอะจริงๆแล้วมันเยอะแต่สำหรับอยู่ดีไหมล่ะลงไปกี่บาทแล้วเคยนับไหม ไม่ใช่มาดูสวยๆแล้วก็ไปเลยจุ้งไปเลยมีกี่บาทก็หมดกว่าจะเจอคนดีๆเหมือนอายอ่ะมันไม่ง่ายนะเจอแล้วต้องรักษาไว้ อย่าไปติดเที่ยวเที่ยวอยู่ในบ้านก็ได้ เที่ยวไปห้องน้ำเที่ยวไปห้องทำงานเดี๋ยวก็ไปหลังบ้านหน้าบ้านที่จอดรถบ้านน่ะมีเยอะแยะให้เที่ยวไม่เที่ยวออกไปจากบ้านเที่ยวทำไมสิ่งดีๆอยู่ในบ้าน ไม่ต้องมามองไกลๆมองตรงนี้ได้แล้วบางทีอะไม่มีใครอะมันดีกว่าไอแล้วเจอแล้วรักษาไว้ รู้ไหม แล้วมีไหมล่ะผู้หญิงดีๆมาบ้านซักผ้าให้ทำข้าวต้มให้ป้อนให้โลกนี้แค่มีคนเดียวอย่างนี้แหละ ใช่ มองมาฝั่งนี้อย่าไปมองไกลๆ
เป็นไงคะ นี่แหละค่ะก็เรียกว่าศรีภรรยาค่ะ น่ารักนะ พูดไทยก็ไม่ค่อยชัดด้วย ยิ่งพูดไทยไม่ค่อยชัดนะคุณเป็นเสน่ห์เลยค่ะ เป็นเสน่ห์แล้วก็รู้สึกว่าตั๊กบริบูรณ์นะคุณเขาได้เมียสวยนะ เมียสวยแล้วผู้หญิงคนนี้ฉลาดมาก นี่แหละค่ะ แม่ของลูกที่ผู้ชายอ่ะควรจะต้องรักษาไว้ดีๆ เหมือนอย่างที่นางบอกกันนะคะ บอกว่าไม่มีใครดีเท่าไอแล้วอยู่ต้องรักษาไว้ดีๆ <laughs>